หน้าคุณกองนะน้องภาษีเนี่ยจะเข้ามากันทำประจำ
ที่หน่อย ในโซนร้อยหลังแล้วเนี่ย มีพื้นที่ให้ได้สอน
เมื่อก่อนอย่างนี้ โครงการชุมชนยั่งยืนตอนนั้นที่มาลง
คนที่ยกไปแล้วเมื่อกี้นี่ไม่ต้องยกแล้วนะ
เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ หก กุมภาพันธ์ เมืองพัทยาได้ทำการลงพื้นที่ทำประชาคมชุมชนร้อยหลัง ณ บริเวณที่ทำการชุมชน โดยมีนายภาสกรอยู่สมบูรณ์ และนายศุภฤกษ์ชมภูนุช สมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่สำนักสวัสดิการสังคม ร่วมลงพื้นที่ ซึ่งมีนายกุหลาบขวัญเมือง ประธานชุมชนร้อยหลัง และประชาชนในชุมชนเข้าร่วมประชาคมเป็นจำนวนมาก สำหรับการลงพื้นที่ทำประชาคมชุมชน ตามโครงการประชาคมและจัดทำแผนชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักสวัสดิการสังคมเมืองพัทยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้น และส่งเสริมให้ประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการเสนอปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชนของตน ตลอดจนร่วมกันกำหนดแนวทางในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ผ่านกระบวนการประชาคมโดยได้มีการลงพื้นที่ทำประชาคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากครบทั้ง สี่สิบสอง ชุมชน ก็จะมีการนำข้อมูลสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชน แต่ละชุมชน มาร่วมวิเคราะห์ และนำไปสู่การจัดทำแผนงาน โครงการต่างๆ เพื่อบรรจุในแผนพัฒนาเมืองพัทยา ให้เกิดการพัฒนาชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ซึ่งจากการประชาคมชุมชนร้อยหลังในครั้งนี้ พบว่าประชาชนในชุมชนต้องการให้มีการปรับปรุงแก้ไขในซอยนาเกลือ ยี่สิบเจ็ด เป็นส่วนใหญ่ ได้แก่เรื่องไฟฟ้าส่องสว่าง การทาสีตีเส้นจราจรเพิ่มเติม การตัดกิ่งไม้ สัญญาณไฟคนข้ามหน้าปากซอย การจัดระเบียบการจอดรถภายในซอย การตรวจสอบลูกระนาดภายในซอยนาเกลือ ยี่สิบเจ็ด ตัดถนนพัทยาสายสาม และการซ่อมแซมท่อระบายน้ำ พร้อมทั้งขอให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดปากซอยนาเกลือ ยี่สิบเจ็ด แยกที่ทำการชุมชน และท้ายซอย อีกทั้งหน้าหมู่บ้านธัญญาวัน พร้อมทั้งได้มีการขอให้ติดตั้งถังดับเพลิงเพิ่มเติม และมีการจัดอบรมแก่ประชาชนในชุมชน เพื่อเป็นการร่วมกันเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับชุมชนของตนเองต่อไป
สถานะการเงินของชุมชน ซึ่งกิจกรรมของชุมชนมีอะไรบ้าง เพราะว่าการแก้ไขปัญหาในชุมชนบางชุมชนอาจจะฟ้องที่กระทรวง หรือว่าตามข้อบัญญัติเราระบุไว้ว่าต้องดำเนินการไงหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติการเบิกค่าตอบแทนเนี่ยพอได้รับการอนุมัติให้ใช้อ่ะมันจะได้มาปฏิบัติร่วมกันทางคณะกรรมการก็ต้องปฏิบัติตาม จากเจ้าหน้าที่อะค่ะว่ามีการแนะนำ
เนี้ยตัวเองอะค่ะจะได้สิทธิ์ในการเอ่อเป็นสมาชิกของพอน้องคลอดปุ๊บก็คือทำได้เลย ไม่ต้องเอาน้องมานะคะ ให้คุณแม่หรือว่าคุณพ่อ
อ่า
วันนี้นะครับก็เป็นโครงการของเมืองพัทยานะครับ ที่ว่าจะมารับเรื่องราวการร้องเรียนหรือประสบปัญหาเกี่ยวกับอะไรที่ทุกข์ร้อนนะครับ สามารถร้องเรียนที่ประธานชุมชนก็ได้นะครับ หรือ ผ่านมาทางสมา
เพราะว่าหนูเคยจับในเรื่องของโครงการนี้มาก่อนหนูดูแลโครงการนี้มาก่อนเป็นกองทุนที่เป็น
ผมจะเริ่มแต่ปากซอยปากซอยยี่สิบเจ็ดนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับจะเป็นตอนเย็นๆในส่วนของ
ที่ที่มีการดับหรืออะไรเงี้ยพริบดับอะไรเงี้ยก็ก็ให้แจ้งเข้ามาเลยแจ้งเข้ามา ทั้งหมดเลยทั้งหมดในชุมชนทั้งหมดเลยนะครับ ครับ
หัวหน้าสุปปองนะน้องภาษีเนี่ยจะเข้ามากันทำประจำวันนั้นก็มาก็เจอกระจกโค้งนั้นแตกก็ประสานให้ทาง ฝ่าย
เรียนได้ไหมในวันที่เขามีการอบรมก็คือไปทบเรียนด้วยกันเลยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า เพลิงไหม้เนี่ยเนี่ยครับทางเมืองเนี่ยท่านรองเนี่ยก็แจ้งว่าขอพื้นที่หน่อยในโซนร้อยหลังแล้วเนี่ย มีพื้นที่ให้ได้สอน
ปกรณ์อย่างนี้นะครับ ล่าสุดนี้ตำรวจไซเบอร์ นะครับตำรวจไซเบอร์บอกว่า นะครับ ซึ่งช่วงนี้ นะครับการหลอกลวงทางทางโทรศัพท์มือถือมาที่เดิม โครงการชุมชนยั่งยืนตอนนั้นที่มาลง
คนที่ยกไปแล้วเมื่อกี้ไม่ต้องยกกันนะ ยกได้คนละครั้งใครที่ยกรอบที่แล้วแล้วมายกรอบ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy